สวัสดีทุกคนเลยวันนี้เราจะมาเล่น Urgot ในตำแหน่งของ jungle กันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเรียกเป็น Urgot หรือว่าเรียกเป็น U R God ก็ได้นะ อันนี้ก็ดูเท่ไปไหม <laughs> โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Urgot jungle เนี่ยจะโหดแค่ไหน มีความพิเศษอย่างไรนะคะ จะเข้าไป gank ได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะจ๊ะ ตัวของ Urgot นะคะ เขาปรับมาใหม่ให้ดูมีความ OP มากขึ้นในช่วง late game นะคะ เดี๋ยวช่วง late game เนี่ยเราจะเฉิดฉายมากๆเลย แทงด้วยแล้วก็ damage แรงด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราขอโซนพื้นที่ให้กับเพื่อนก่อน ยิงปูยิงปู เฮ้ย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 สู้เหรอ จะมาสู้เหรอฮะ สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้นะดี สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้นะ ฮึชุบโอ้ เปิดตัวมาคือเพื่อนเขาก็ไม่ได้สนใจน่ะ ก็คงฟาร์มต่อไป ไหนขอลองหมวกหน่อยดิ มี double buff อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง อุ้ย ว้ายเราใช้ skill W มันเลยเดินช้า อู้ อู้จะตาย นี่ นี่ oh my god เข้ามันได้ไหมเพื่อน เพื่อนวินวอลทำไม เฮ้ย ไม่น่าเลย double buff มาแล้วเพื่อน โหจริงเลือดเหลือน้อยมาก เดี๋ยวเราไปดักข้างหลัง ไปดักตรงนี้ เอ้ย เจ้าวันช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย โอ้โห เรายังเป็นปูนิ่มเลยเนี่ย ตัวนิ่มมาก ช่วยที ช่วยที เอ้า ดีทำไมเนี่ย อ้าว ไม่ได้ assist ด้วย <laughs> ชีช้ำช่างมันไป gank เลนกลางต่อดีกว่า ก็ ulti ของ Urgot นะคะ มันแบบระยะมันไกลมากดูดิ เห็นไหม ปิ้ว เตรียมตัวบดหมู บดหมูเรียบร้อย <laughs> อ้าวทำไมเขายืนนิ่งๆอ่ะ ฮะ คิวปีสปอร์ตวะนี่ <laughs> เข้าวัดเข้าวัดเข้ามันเลย เราใช้ความโฉดและความเลือดเย็นในการฆ่าศัตรูที่หลุดหรือว่าไม่อยู่หน้าจอ <laughs> เก็บ kill ฟรี skill W เนี่ยจะใช้ mana น้อยนะคะ แล้วก็ cooldown ไวด้วย ถ้าเกิดว่าเราอัพเต็มแล้วเนี่ยจะไม่มี cooldown แล้วก็ไม่มี mana ด้วยนะ ส่วน skill E เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นได้เกราะแทนนะคะ มาพร้อม gank ทำไมเวนชอบดีดแล้วโซน่ายืนนิ่ง ทำไม ทำไม ทำไมจริงต้องโดนบดหมู บดหมูละจ้า มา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 เพื่อนเพื่อนมังกรมังกรมังกร มังกรเฮ้เฮ้เพื่อนเอ้เพื่อนเพื่อนกลับบ้าน ไม่เป็นไรเราไป นี่ดีกว่าช่วยยาสึโอะนะยาสึโอะข้างเราไม่ไหวน่ะ มาครับมาครับมาครับเข้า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  รุมรุมโหดแค่ไหนก็แพ้ลุมแล้ววะ นี่ไงนายซื่อทำนี้ค่ะ ไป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  ยกมันยกมันได้ไหม ยกเพื่อนยกโอ้ โซน่ามาละอันตี้อันตี้เอาเกาอันตี้ฟิว ลุมลุมเน่ <laughs> พลังแห่งความสามัคคีสิถึงจะชนะ ไงล่ะครับ ไงล่ะครับทีมผมสามัคคีชุมนุมไหมล่ะฮะ จังหวัน อุ้ย รุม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 อีกเช่นเดิม ว้า มังกรตัวไหนก็ยอมได้แต่มังกรไฟยอมไม่ได้เราต้องการมังกรไฟ เฮ้ยเราเพื่อนเข้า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  เฮ้ยเฮ้ยเวนโดนแล้ว ยาโอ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 ข้าปักโอข้าปักโอบดหมูตาย เจ้าวันเจ้าวันเจ้าวันเฮ้ย โอ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้โอนะ มังกรต่อเลย มังกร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  เราจะไม่ยอมให้ข้างนั้นเอามังกรไฟไป เยี่ยมมาก ตังยังไม่พอแฮะอ๋ออันนี้ไปก่อนแล้วกันนะไปแล้วครับไซออนเปิดอันติด้วยความไวแสง ว้าว <laughs> กำจัดคนหิว ทำไมหิวเกินเฮ้ยโซน่า ยืนนิ่งเชียว อาคาลิอาคาลิอาคาลิเราจะฆ่าอาคาลิกัน อาคาลิสีทองด้วยนะเนี่ยแปลว่าเขาเป็น main อะเป็น main อาคาลิ อ้าวเฮ้ย โดนนักโดนอยู่ไหน ไม่บดหมู <laughs> ชอบท่าบดหมูจริงๆ เฮ้ยอะไรเนี่ย อู้ตอนนี้นี่ถ้าแพ้ไฟนี่งานหยาบเลยนะเนี่ย <laughs> สูสีสูสีก็พอได้อยู่ เราต้องแบบ รอจังหวะดีๆเลยจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง ไซออนยังไม่มีอันตีนะ มังกรก็ได้มั้งมาเพื่อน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมังกรมังกรมังกร มังกรมังกร เดี๋ยวมังกรจะเกิดแล้วเอ้ยอ้าวเปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วไอ้นี่โดนบดหมู จริง เยี่ยมมากในซื้อไงล่ะทีมเรา ชนะไฟว่ะ สุดจริงสุดจริงไปครับไปครับ ป้อมต่อเลยฮะ มัน easy มากเลยเราใช้ skill W เนี่ยเห็นไหมยืนวนวิ่งวนวิ่งวนตรงบาลอนนะยิงแบบปิ้ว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 เฮ้ยจังหวะมา เฮ้ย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 ไม่ทันอ้าวลงมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ก็ตายสิ หมดหมู เฮ้ยไอโอไอโอไอโอ โอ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 เข้าโอเข้าโอ นี่ไง <laughs> บาลอนฟรีคิวฟรี2คน แต่ว่าแสยาโสข้างเราไปนะ มาเพื่อนๆพร้อมที่จะไปบวกบ้านเขาหรือยัง ไปครับ let's go เอาจริงจริงจริงมันโดนโอ้โห เฮ้ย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 โอ้ยเปลี่ยนตีวันนี้ เออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเรารับอันตีให้หมดแล้วมาเลยเวนยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตไม่มีอันตีแล้ว ยิงยิงยิงใครยิงใครยิงใครยิงเท่านั้นไอ้นี่ไม่มีอันตีแล้วเออเยี่ยมมาก อาคาลี่อาคาลี่ ให้เวนด้วยเน่ไงล่ะครับไงล่ะครับผมทำดีไหมครับ <laughs> ไม่ตายก่อนเลย เฮ้ยแต่เราทุกอันตีแล้วนะเว้ยแบบเยอะมาก ไปแล้วนะเพื่อนๆพยายามที่จะไปตีบ้านแล้วตอนนี้ไม่มีป้อมแล้วฮะเหลือแค่บ้านอย่างเดียวตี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 โอ้ยแต่มันเกิดกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยไว้ ว้ายเยอะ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  ไอโอมา เอื้อเวนโดละ โซน่าก็ไม่รอดเช่นกันไซออนอุ้ยเราจะโดนพลิกหรือไม่ <laughs> ไม่รอดว่ะจะมีเกมพลิกเพชรหรือไม่ แต่ว่าข้างเราจะเกิดครบแล้วนะ อย่าพึ่งเดินไปตรงนั้นโอ้ ดีนะที่เอาพายุเช็คไว้ก่อน มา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 ตรงนี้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  ไปแล้วครับยาโซ ข้ามันเพื่อน ไอ้โอ้บักกาบักกาบักกาจะตายแล้ว มีโล่มีโล่ เข้าวันเข้าวัน วงแตกละวงแตกกันหมดเลย ไล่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  ไปดูฝั่งนี้กันบ้าง จริงเลยยาสุโอโอ้โหจริงไม่สามารถใครได้เลยจริงๆโอ้ ติดวินวอลน่ะ อาคาริมาแล้วพยายามที่จะใส่เดียวแต่ว่าด้วยความที่ตัวคนเดียวก็ต้องตายไปน่ะ และแล้วก็เป็นชัยชนะของฝั่งสีน้ำเงิน GGWP เย่ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเกมนี้เป็นชัยชนะของพวกเรา ถึงตอนแรกมันจะดูยับยับก็เถอะนะ Urgot jungle เนี่ยก็โอเคเลยนะคะ ส่วนตัวพี่ชอบ skill W อะเวลาที่มันอัพตันแล้วมันแบบสามารถแบบยิงใน fight ฟรีได้แบบสบายมาก แล้วก็ตัวเราก็ไม่ได้นุ่มนิ่มจนเกินไปด้วยนะคะ เสียดายยังออกของไม่ครบเลย เดี๋ยวดู damage กันนิดนึง โอ้ ยาสูข้างนู้นแม่ง damage แบบทะลุ โคตรเยอะเลย เป็น damage คนเดียวในทีม ก็สำหรับใครที่ชอบ Urgot jungle นะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย